แชร์ประสบการณ์เสริมวิตามินให้ลูกสูงทันเพื่อน สิ่งแรกเลยที่คุณหมอจะแนะนำให้แม่ๆทำกันก็คือ การให้ลูกทานอาหารที่หลากหลายและมีประโยชน์ โดยเฉพาะอาหารที่มีส่วนประกอบของแคลเซียม เช่นนม ผัก ปลา ต่อมานะคะ การนอนเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพราะร่างกายจะหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมา หากเด็กๆได้เข้านอนไวและหลับลึกอย่างเต็มที่ สุดท้ายแล้วเด็กก็คือเด็กนะคะ การเล่นและการทำกิจกรรมนอกบ้าน เช่นการวิ่ง การกระโดด จะทำให้เด็กๆมีสุขภาพที่ดี และมีพัฒนาการในความสูง หากทำสิ่งเหล่านี้หมดแล้ว แต่ลูกก็ยังไม่สูง ตู่แนะนำค่ะให้ทาน Cal D KII 6 Plus ของโปรมัม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้กับลูกน้อย ตอบโจทย์คุณแม่ยุคใหม่ กินง่ายคุณภาพมาเต็ม มาในรูปแบบของเจลลี่ กระตุ้นการสร้างโกรทฮอร์โมน เสริมสร้างเซลล์กระดูกและพัฒนาการเจริญเติบโตทางร่างกาย ด้วยฟาร์มากาบา มีส่วนประกอบของแคลเซียม L-Theonate ที่เป็นแคลเซียมจากธรรมชาติ สามารถดูดซึมได้ดีที่สุด 95% แถมยังมีวิตามิน D3 และ K2 ช่วยดูดซึมแคลเซียมและนำแคลเซียมเข้าสู่กระดูกได้อย่างสมบูรณ์ แค่นี้ลูกก็สูงเท่าเพื่อนไม่ตกเกณฑ์ แม่ก็หมดความกังวลไปเปราะหนึ่ง ใครอยากดูแลความสูงให้กับลูกกดสั่งได้เลยนะ